สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะ EP นี้โบจะพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมกันบ้างค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้แล้วนะคะ ที่นี่ค่ะชื่อว่าคอนโดมิเนียม Blossom Condo at Fashion Attitude ค่ะ ชื่อยาวนิดนึงนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าที่นี่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ด้วยด้านในนะคะภายในโครงการแห่งนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเลย เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มีสระว่ายน้ำฟิตเนส และที่สำคัญเลยที่นี่เดินทางได้อย่างสะดวกสบายอีกด้วยค่ะ และก็นอกจากนี้แล้วนะคะ ภายนอกของโครงการแห่งนี้อยู่ใกล้กับโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลนวเวชหรือว่าจะเป็นนะคะใกล้กับห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์และเดอะพรอมนาดนั่นเองค่ะ ส่วนบนห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้โบก็เดินขึ้นมาที่ด้านบนแล้วนะคะ อยู่ที่หน้าห้องแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่ห้องเลขที่ 98/297 ค่ะ ห้องนี้น่าอยู่มากๆเลย เดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับห้องที่โบพามาชมกันนี้นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องหัวมุมพอดีเลยค่ะ อยู่ชั้น 21 นะคะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เพราะว่าขนาดพื้นที่ค่ะอยู่ที่ 32.97 ตารางเมตรนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะจะแบ่งออกเป็น 2 ชั้นด้วยกัน ชั้นแรกจะเป็นพื้นที่เปล่าแบบนี้ แล้วก็มีการ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราเดินเข้ามาค่ะคุณผู้ชมเราจะเจอกับพื้นที่ว่างแบบนี้ คุณสามารถทำเป็นมุมรับแขกได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำเป็นโต๊ะทำงาน นั่งทำงานตรงมุมนี้ก็ได้ หรือว่าจะวางโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้ คุณสามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นคอนโดมิเนียมห้องเปล่าค่ะ และที่ติดกันด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม ที่โบบอกว่าที่นี่เป็นห้องหัวมุมค่ะ คุณจะได้พื้นที่ส่วนของครัวที่อยู่ด้านนอกแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะมีการ built-in ตัว top ไว้ แล้วก็มี sink ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถรองรับครัวไทยได้เลยค่ะ สำหรับห้องน้ำของที่นี่นะคะ จะอยู่ใต้บันไดพอดีค่ะ อยู่ด้านหลังตู้เสื้อผ้าเลยค่ะ ห้องน้ำนี้มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการแยกพื้นที่การใช้งานส่วนเปียกและส่วนแห้งด้วยค่ะ ความพิเศษของห้องนี้เลยนะคะ ที่โบชอบมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าห้องนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้มีเพดานสูงนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถทำเป็นแบบ 2 ชั้น ด้านบนค่ะจะเป็นที่นอนหรือว่าเป็นห้องนอน ตามโบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ และพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ ที่เขาออกแบบมาเอาไว้เป็นห้องนอนหรือว่าเป็นวางเตียงที่นอนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมบอกว่าไม่ชอบอยากจะทำมุมนี้เป็นมุมรับรองแขกหรือว่าอยากจะทำมุมนี้นะคะ เป็นห้องทำงานก็ได้เหมือนกันค่ะ
การเดินทางไปยัง Blossom Condo at Fashion Attitude เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามแม็กแวลูสาขานวมินทร์ขับตรงไปประมาณ 3 กิโลเมตรแล้วกลับรถ จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 260 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงคะที่นี่น่าอยู่มาก ๆ เลยนะคะ ด้วยบรรยากาศแล้วก็สถานที่ภายในของโครงการแห่งนี้ Blossom Condo ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของห้องที่นี่ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากคอนโดมิเนียมที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และก็ยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน EP หน้าอยากจะให้โบพาไปชมที่ไหน สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ